ผมขึ้นไปล้างถ้วย
วันนี้นะคะเจ้าชายอสูรนะคะ ตัดผมกลางตลาดนะคะ เดี๋ยวเราดู นี่กลางตลาดจริง ๆ นี่หน้าเขียงหมูนะคะ เขาจะมีช่าง
ให้มันรู้สึกมั่ง
เขาเป็น วี ไอ พี มีช่างส่วนตัวค่ะ
อันนี้ตรงแรกจะซอยให้ดูก่อนนะครับจะถ่ายที่หลัง
ไม่เอาหัว
ไม่เอาหูก็แสดงว่าเอาออกใช่ไหมครับ
ใครสนใจก็มาครับหัวละสามร้อย
ที่ไหนคะ
ร้านขายหมูใหญ่ที่สุดในโลก
จังหวัดชลบุรีก็พอแล้วมั้ง
บังเลย
ตอนนี้ผมก็จะเป็นทรงนี้นะคะ
เอาตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดตรงตอนแรกที่ที่ตรง
อ้าวเก้าอี้เก้าอี้ไม่หมุนเองเหรอ
ต้น
ไอ้สั่งจากเกาหลี ใช้ความรู้สึกหมุน
แต่เก้าอี้เก้าอี้นี้มาจากเกาหลังนะคะ เออดู
กหลังหรือกดหลัง
ดูหวีค่ะ ช่างมืออาชีพมากนะคะ ห่างมาก
ไม่ใช่วิหารครับเพราะเราจะไม่ฉีดน้ำ
อ๋อ
คุณชาคิดครับ
ก็ <laughs> ควักน้ำน้ำหมูก็ได้ค่ะ โอ้โห มาลมมาทางนี้
ฮะเขามองกันตัดเที่ยแล้ว
เขาไม่คงมองเราเขามองกันเลยแหละ อันนี้ซอยตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้อีกทีนะครับเอาความยาวก่อนนะครับ
ความยาว
เจ๊ตรงไหนวะ กูเอาตรงไหน
เขาจะซอยให้ดูก่อนแล้วก็ไม่พี่
ก็แล้วแต่ช่างอ่ะ ตามใจช่างแล้วแหละ ตอนนี้กรรไกรกับมือกรรไกรอยู่ที่ช่างอ่ะ
ซอยก็ซอยก็ไปก่อนแล้วถ้าเกิดนี้ค่อยถ่ายให้บาง
เจ้าชายสูตรไม่กล้าเลยนะคะ
พี่จะถ่าย
นั่งตัวเก่งใหญ่เลยอ่ะ เขากิจการเขาใหญ่โตมากเลยค่ะ เขาไม่มีเวลาไปที่ร้านนะคะ
ได้ พี วี ไอ พี จริงๆไงปกติไม่ตัดนอกสถานที่นะ
<laughs>
เรื่องหยกทำใจดูของกูขนาดนี้
เพื่อ
หมูไม่ขายด้วยนะคะวันนี้
ตัดผมมาพี่
เอาอะไรคะ
บอส
ปอดไม่ขายค่ะ
ตังมาก่อนพี่เดี๋ยวตัดผมเสร็จเดี๋ยวซื้อให้ เดี๋ยวตอนให้พี่ตัดตังไปก่อน
สุดยอด เขาจะรีบไปไหนเปล่า
ก็เดี๋ยวตัดข้างนี้เดี๋ยวไปขายปอดก่อนจะมาตัดต่อ
ปอดไม่มีนะคะ มีแต่ตับแข็งค่ะ
เดี๋ยวมาเพิ่งมาแป๊บเดียว
ดูนะคะ
แป๊บนึงพี่
อันนี้ร้าน
ดูอะไรก่อนว่า
อันนี้ร้านหมูนะคะ
ชมพู่ทอนยี่สิบห้าบาท
โอเคค่ะ เดี๋ยวทอนตังก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปนะคะว่า
ว่าจะออกมาเป็นตรงอะไร
โอเค บ๊ายบาย